ศุกร์ จะหยุดจะหยุดจะหยุดสามสี่วันนะคะ ไปเปิดอีกที่กับวันเสาร์เนาะนะคะ ค่ะจากพี่ยาเนาะพี่เสียงก็ ครับครับน้องๆนะคะ ก็ทักทายพี่สกุลนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไร้ดวงใจนะคะก็ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจบ้านหลังน้อยๆนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณเลยง่วงฮ่าฮ่าวสันพี่เสี่ยงวานะคะ พี่วันเพ็ญขอตัวก่อนนะคะ พี่วันเพ็ญพี่วัน สกุลนะคะ ต่อกับพี่สกุลพี่เทพก็ส ยาแซวดวงใจเด้ดวงใจเอาเมื่อ นะคะ พี่สกุลก็บอกทักทายสวัสดีครับน้องใหม่น้องเอก็ให้ดอกกุหลาบมาห้าดอกนะคะ น้องใหม่ นะคะ พี่คำไฮนึกว่าพี่คำไฮไปแล้วยังอยู่เป็นเพื่อนน้องอยู่เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเป็ด มาย่ามใดง่วงตลอดเลยนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook นะคะ ที่เปิดค่าการมองเห็น ไอพี่โต้งนะคะนะคะ พี่โต้งก็ทักทายคุณคำไฮเอาคุณอ่อนจันทร์คุณคำไฮก็ทัก ใจ อย่ามาทำท่าลาย อย่ามาทำท่าลายดวงใจวสันนะคะพี่เทวานะคะ ได้รับชมกันเนาะค่ะก็ ก็ สนุกสนานไปนะคะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกัน ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ นะคะ ใช่ใช่ดวงใจก็มีแต่ช่องดาวเท่านั้นนะคะ ที่สีเขียวนะคะ นอกนั้นก็เป็นสีแดง พี่หนุ่มก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ลุงนะคะนะคะ พี่ยาก็สวัสดีทักทายพี่หนุ่มนะคะ ดวงใจวันวานะคะ น้องเอก็สวัสดีพี่พี่หนุ่มนะคะนะคะ ที่ สวัสดีทุกๆทท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงก็แวะให้กำลังใจกันได้เนาะนะคะ ก็จับไม้จับมือกันไปนะคะ พี่ยาเยอรมันก็สวัสดีพี่เทพนะคะ พี่เทพก็สวัสดีคุณยายสกา บบบไหลสดจุเบิงเด้อ พวงผกาเนาะนะคะ ยังไม่ได้สีจึ๊กๆเลยไม่พี่ยานะคะเนาะ นะคะก็ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไร่ดวงใจจ้า นะคะขอบคุณพี่ๆทุก นะคะ ดวงใจก็จะ บอได้ไล่สดอยู่สี่วันนะคะอังคาร มีคนแก่ที่ดูแลลูกสาวต้องดู ถ้ามือใดปลดปลดปลดออกจากระฆังแล้วเหมือนเหมือนเหมือน เอ ไอ จะส่งมาหน้าฟีด มี่ก็ทักทายพี่วุฒินะคะพี่วุฒิก็สวัสดีน้องน้ำเย็นจ้านะคะก็ทักทายกันนะคะ อ่านะคะก็ขอบคุณนะคะ พี่ดวงใจติดระฆังไว้ไม่ค่อยไม่ค่อยเตือนแม้น้อง ค่ะ ก็ทักทายพี่วุฒิก็สวัสดีพี่วันเพ็ญนะคะขอบคุณมากมายนะคะช่องบ้านพี่ยา เหมือนเหมือนบางที่แบบว่าติดระฆังมูไว้จังซี่บ่ค่อยยามเพิ่นเปิดไลฟ์อะเหมือน นะคะเนาะนะคะ อ่า พี่ลุงก็บอกว่าขอตัวนะคะขอบคุณนะคะ ครับนะคะก็ทักทายกันเนาะนะคะไม่ดึงคอมเมนต์แล้วนะคะคอมเมนต์ในอ่านไม่ทันก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ก็มาเปิด สบายดีเนาะจ้าบ่เจอหลายวัน ผ่านมาก็แวะมาส่งกำลังใจกันได้นะคะแวะมาทักทายจับไม้จับมือกับพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับช่องเล็กๆครับนะคะครูเอกนะคะก็จับไม้จับมือกับครู ขอบคุณได้หลายนะคะเนาะนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเมื่อกี้เห็นดวงใจเห็นคุณ อ่อนจันบอกกินแล้วนะคะ นะคะกินข้าวแล้วเนาะได้ยังกินแรงค่ะคุณออนจัน นะคะ ยาเยอรมันนะคะก็ให้หัวใจและดอกกุหลาบนะคะพี่เทพก็สวัสดีพี่สกุลนะคะนะคะ พี่เอกก็มาสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจคืนนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เอกนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเนาะ น้อง คนสวย ก็ ค่ะขอบคุณนะคะพี่วันเพ็ญขอบคุณค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะพี่วันเพ็ญขอบคุณมากมาย กำลังใจให้กันและกันได้เนาะนะคะถ้ำถ้ำปานว่าคนบ่หูจัก กองกับน้องเอไหมคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะที่มาส่งกำลัง ธรรมชาติจ้านะคะ ตีสวัสดีนะคะ ขอบคุณบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ พี่เอกนะคะก็ทักทายจับไม้จับมือกันได้เนาะนะคะ ก็ ขอบคุณ นะคะ นะคะการเข้าถึงดวงใจก็ลดนะคะจากแสน ค่ะก็หัวเราะฮาฮานะคะน้องพวงผกาก็สวัสดีพี่พี่ยาชาชานะคะขาขาขา ขอบคุณได้หลายนะคะเนาะนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเมื่อกี้เห็นดวงใจเห็นคุณ เลย นะคะขอบคุณนะคะพี่วันเพ็ญขอบคุณค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะพี่วันเพ็ญขอบคุณมากมาย กินน้ำหรือยังนะคะ แต่ยังกินแรงนะคะเนาะนะคะ ดวงใจก็ย่ำมาก ค่ะที่มาเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องดวงใจเนื้อสดนะคะ นะคะ เป็น เขาจะบอกเราหมดเลยนะอย่างนี้นะคะของดวงใจเนาะ ที่เขาไปดูในช่องเพลงนะคะ นะคะนะคะน้องพวงผกาก็ดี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 ใจด้วยค่ะดีใจด้วยนะคะ ทุกทุกท่านในห้องไลฟ์ค่ะนะคะขอขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนะคะพี่ยุทธก็ ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน หมดเนาะ ถ้าเฮาอยู่ขายสิก็เหมือนเหมือนเด็กขายอยู่เด้ก็ขายดีขึ้น ขอบคุณและขอบคุณ ดีพี่หนุ่มอารมณ์ดีพี่หนุ่มก็สวัสดีดวงใจนะคะขอบคุณนะคะก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณภาษาอังกฤษให้กำลังใจ กันแทนเนาะค่ะเนาะดวงใจก็จะหยุดไปสี่วันนะคะจะไม่ขึ้น ว่าสั้นนะคะพี่เทพไปหาเปลี่ยนสีผมเด้อพี่เทพเด้อสิปีใหม่แล้วนะคะทำโตให้คือผู้ กันเนาะให้กำลังใจกันเว้านัวหัวม่วนไปนำกันเรื่อยๆนะคะเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น้องเสียงนะคะนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ มาย่ามใดง่วงตลอดเลยนะคะ อันนะคะ คอมเมนต์ไปก่อนเนาะนะคะ พี่น้องใหม่ก็รักยินดีค่ะ รักรักกอดกอดค่ะ เหมือนเหมือนบางที่แบบว่าติดระฆังหมู่ไว้จั่งซี้บ่ค่อยยามเพิ่นเปิดไลฟ์อะเหมือน สกุลนะคะ ต่อกับพี่สกุลพี่เทพก็สยาแซวดวงใจเด้ดวงใจเอามือ